สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่วัด หูช้างตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับในวันนี้มีคนมา ลงลายมือณหัวใจ สุวรรณสิงห์แล้วก็มาอาบน้ำมนต์แต่เช้ามืดนะครับอันนี้ ผมก็มาถึงที่นี่ประมาณหกโมงเช้า กลายเป็นว่าสายไปเลยนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศของ ผู้ศรัทธาที่จะมาลงลายมือกับหลวงพี่อ๊อดนะครับ ก็มาจองคิวแต่เช้ามืดเลยนะครับ นิยมแค่ไหนก็ดูจำนวนคนเอาเองเลยนะครับ อันนี้เป็นช่วงเช้ามืด ของวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ นะครับ นี่บรรยากาศยามเช้าของที่นี่นะครับ เท่าที่เห็นวันนี้นะครับก็หลักหลายร้อยคนเลยนะครับ ว่ากันว่าต้องมาจองคิวเพื่อที่จะลงลายฝ่ามือนะครับณหัวใจนรสิงห์นะครับตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ นี่นะครับอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ตอนเช้ามืดก็ยังมีคนมารออาบน้ำมนต์อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ นี่จำนวนถังที่ หลวงพี่อธิษฐานจิตทำน้ำมนต์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือตอนหกโมงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ นิยมแค่ไหนก็ดูเอาจำนวนคนเอาเองเลยนะครับ ทางช่องก็ ให้ไม่ต้องใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่าหลายคนเขามาแล้วมันต้องได้ผลสักอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากนี้มีคือที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาบน้ำมนต์ลงยันฝ่ามือแล้วนะครับ ที่นี่ยังเรื่องชื่อเรื่องการลง เจิมรถด้วยนะครับ วันนี้มีรถมารอเจิมอยู่ สี่คันนะครับ ผมเคยมาทำคลิปที่นี่แล้วครับตอนนั้นหลวง ปู่ตีเป็นคนเจิมให้นะครับเจิมทั้งคันเลยนะครับ นี่เป็นรถที่มารอเจิมอยู่ที่นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้า แน่นไปได้ขนาดเลยนะครับ แรกๆก็มีแค่สองเต็นท์เองนะครับตอนนี้มี จำนวนเต็นท์เต็มไปหมดเลยนะครับ มีสี่เต็นท์แล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้า ก็ นี่นะครับ บรรยากาศของการ ลงยันฝ่ามือณสุวรรณสิงห์นะครับ แล้วก็อาบน้ำมนต์ยามเช้าเลยนะครับ ก็ คนไกลส่วนใหญ่จะมาก่อนนะครับ คนใกล้ส่วนใหญ่จะมาที่หลังนะครับ นี่บรรยากาศยามเช้าเลยนะครับ เข้าใจว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีคนมาอาบหลักพันคนเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ มาก่อนก็ต้องมาเจิมครับ
ต้องอาบน้ำมนต์แต่ถ้าเจอมือถึงเลขเราเราค่อยลุกไปเข้าใจไหมจ๊ะ ไปไปเพื่อเอาบัตรคิวอาบน้ำมนต์ก่อน สมมติพี่ถ้าพี่จะอาบนะ เพื่อได้บัตรคิวอาบน้ำมนต์
มันต้องดีสักอย่างหนึ่งนะครับคนถึงมากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมมีนัด หลายที่นะครับเลยแวะมาที่นี่ก่อนนะครับเพราะว่า ยามเช้ามืดผมไม่ได้มาทำนะครับ และภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นถังน้ำมนต์ที่หลวงพี่อ๊อด พระอาจารย์อ๊อด อธิษฐานจิตไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ที่นี่ วัดแห่งนี้นะครับขึ้นชื่อเรื่อง ปลัดขิกนะครับก่อนหน้านี้นะครับ หลวงปู่กีนะครับ สร้างโบสถ์หลังนี้ด้วยปลัดขิกทั้งนั้นเลยนะครับให้คนบูชานะครับ นี่นะครับปัจจัย ที่ญาติโยมมาถวายนี่ ผมเจอพี่พี่วันนี้คนมามาตอนกี่โมง
<laughs> มาตีสี่
ตีสี่
ครับตีสี่คนมามาแล้วตีหนึ่งตีสองมีมานอนรอแล้ว
ตีหนึ่งตีสองมีมานอนรอแล้ว
ครับ
มารอแต่ตีหนึ่งตีสองเลยนะครับญาติโยมที่จะมาอาบน้ำมนต์
นี่ต้นผ้าป่านี่หลวงพี่ก็เอาไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายตอนนี้สร้างกุฏิหรือสร้างอะไรอยู่
ตอนนี้สร้างอะไรนี่อยู่ครับสร้าง
หอฉัน
โรงครัว
โรงครัว
ทีนี้ก็จะไปสร้างโรงครัวนะครับ
นี่เป็น โรงไทยประยุกต์ครับ
นี่ นี่นะครับ
ญาติโยมที่มาทำบุญนะครับก็จะมา จำนวนนี้ก็จะไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างโรงทานโรงครัวนะครับ
ศรัทธาแค่ไหนก็ ตรงนี้แหละละเป็นเป็นทุนที่ทางวัดเอาไป ไปใช้นะครับนี่นะครับ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
ครับ ทุกอย่างที่นี่ตามศรัทธาหมดเลยนะครับไม่มีการ ตั้งราคาอะไรเลยนะครับ ใครมาก่อนทำก่อนใครมาหลังเข้าคิวนะครับใครมาไกลบอกก่อนได้นะครับ ใครมาไกลบอกก่อนได้นะครับว่าถ้ามาต้องข้ามจังหวัดมาไกลๆแล้วต้องรีบกลับนะครับหลวงพี่ก็ลูกศิษย์ก็จะเมตตาแล้วก็ จะขอกันเลยนะครับ มาลงยันณฝ่ามือสุวรรณสิงห์ที่นี่นะครับ หลวงพี่อนุญาตให้บันทึกเทปบันทึกภาพเลยนะครับ เพื่อนี่นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นการเป็นการเห่อนะครับเป็นกระแสนะครับ ถ้าเป็นกระแสมันต้องเหรียญเดียวจบนะครับแต่นี่ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ กลางกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ จนถึงทุกวันนี้กระแสคนมาเจิมมือของ กับหลวงพี่อ๊อดเนี่ยครับไม่มีการ หยุดไม่มีการหยุดเลยนะครับ แต่ก่อนก็ยังไม่มีเต็นท์นะครับเท่าที่ผมบอก เต็นท์ก็จะเพิ่มทีละเต็นท์สองเต็นท์นะครับตอนนี้ขยายไป ยังศาลาอเนกประสงค์แล้วนะครับ
พี่จับ จี พี เอส พี่จับ จี พี เอส
คนคนไทยส่วนใหญ่ใกล้เกลือกินด่างนะครับ คนที่มาเจิมส่วนใหญ่นะครับเป็นคนไปไกลกันทางนั้นนะครับ ต่างต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับ ไม่แน่ใจว่าคนนนท์จะมาเจิมกันเท่าไหร่นะครับ ที่เป็นเพราะที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า คนมักคิดว่ามาเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นนะครับ นะครับเป็นความตั้งใจของหลวงพี่นะครับที่จะเจิมให้ทุกคนเลยนะครับ ใครจะมาลงยันณฝ่ามือนะครับก็ จะรีบไปไหนก็ให้รีบมาแต่เช้านิดนึงนะครับ เพราะกระแสคน ยอมรับเลยนะครับมากจริงๆเลยนะครับ ครับ ด้านหนึ่งก็จะลง ปรับ ปรับดวงปรับดวงปรับธาตุ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีนะครับ ฤดูร้อนนะครับจะมีคนมามากเป็นอาบน้ำมากเป็นปกตินะครับ เย็นฉ่ำจิตยื่นฉ่ำใจนะครับ ก็ ยิ่งช่วงเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่จะจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับ วันนี้เข้าใจว่าหลวงพี่อ๊อดต้องทำน้ำมนต์ถึงสามรอบนะครับ มีคนที่มารอบเช้านี้ก็ จะเสร็จก็ประมาณสักสองโมงเช้าก็น่าจะเสร็จนะครับ แต่ละคนนะครับหลวงพี่จะใช้เวลาเจิม ประมาณสามสิบวินาทีนะครับ นี่บรรยากาศของยามเช้าที่วัดหูช้างนะครับ ถนนพระรามห้าตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่นะครับ พลังศรัทธา ของญาติโยมที่จะมาร่วม อาบน้ำนะครับ นี่นะครับ มันต้องมีดีหลายอย่างนะครับคนถึง มากันมากมายจ่ายกองขนาดนี้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เกิดการจางสื่อโซเชียลนะครับมีการแชร์การบอกต่อกันในหมู่ลูกศิษย์และก็อาจารย์ชักชวนนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดคือ ค่าที่เรียกว่าค่าครูค่าใช้จ่ายหรือค่าอะไรแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ที่นี่ไม่ได้ตั้งราคาหรือไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ใดๆนะครับ พอหลวงพี่เจิมฝ่ามือสักพักหนึ่งแล้วก็ก็จะอาบน้ำมนต์ให้คนก่อนนะครับเพื่อ ให้คนที่มารอนานได้กลับก่อนนะครับ นี่นะครับ หลายคนอาบแล้วอาบอีกนะครับเพราะว่าถือว่า โชคดีนะครับหลายคนอาบแล้วประสบความสำเร็จนะครับก็จะนำโรงทานมาเลี้ยงญาติโยมที่มารอ ทำมารออาบน้ำมารอเจิมยันณสุวรรณสิงห์นะครับ นี่นะครับบรรยากาศของยามเช้านะครับ ฝ่าข้ามไปคนคนสายมูเลยนะครับ นี่นะครับ ก็นิยมแค่ไหนก็ให้ดูภาพกันเอาเองนะครับ มีหลากอายุหลายหลายอาชีพเลยครับที่มาเจิมกับ หลวงพี่อ๊อดนะครับ ที่เห็นเห็นนะครับผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายนะครับ เฮียตีนครสวรรค์เคยพูดไว้อย่างน่าคิดนะครับ สายมูฉุดเศรษฐกิจฉุดคนทำบุญเสริมเสริมส่งส่งเสริมการท่องเที่ยว หลักหมื่นล้านต่อปีเลยนะครับ ครับ ก็จะส่งผลต่อปั๊มน้ำมัน ส่งผลต่อร้านค้าดอกไม้ธูปเทียน เมื่อซื้อดอกไม้ธูปเทียนก็จะเป็นชาวสวน ดอกไม้ต่างๆนะครับที่ ได้รับอานิสงส์จาก ธุรกิจสายมูนะครับ ต่างคนต่างเดินมาจาก ทางมาจากสารทิศเลยนะครับ โชคดีนิดนึงนะครับที่วัดแห่งนี้มีลานจอดรถและก็ได้มีการถมลานจอดรถไว้ ให้ อย่างกว้างขวางนะครับ คลิปช่องผมนะครับส่วนใหญ่เจออะไรก็จะถ่ายแล้วก็ ถ่ายสดนะครับไม่มีการเมคไม่มีการใส่จังหวะทิ้งเสียงดนตรีใดๆให้เร้าใจนะครับ เห็นอย่างไงก็จะถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ผู้ชมทางช่องได้เห็นเช่นเดียวกับผมเลยนะครับ ไม่มีการ เตรียมไม่มีการ สร้างภาพให้เกิดว่ามีคนกระแสความนิยมขนาดไหนนะครับ
คือส่วนใหญ่พระพระติเขาไม่ได้เก้าเทปโอ้โอ้
นี่นะครับบรรยากาศคนมา มาอาบน้ำมารอคิวอาบน้ำนะครับ ในเต็นท์นี่นะครับหรือในนี้นะครับก็จะหมดประมาณสองโมงเช้านะครับไม่เกินสามโมงแล้วกันนะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะให้คนได้กลับบ้าน นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของที่นี่นะครับ ผมปกติแล้วก็จะจอดรถใกล้ๆที่นะครับมาสายเลยต้องจอดรถไกลหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับลูกศิษย์ลูกหา ที่อยู่ใกล้เคียงก็มาช่วยงานพระอาจารย์ออสหลวงพี่ออสมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ การอาบน้ำมนต์ที่นี่นะครับก็ขอให้แต่งตัวออกสี โทนดำๆนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดภาพไม่เหมาะสมขึ้นระหว่างอาบน้ำมนต์นะครับ ถ้าใครจะนุ่งกระโจมอกมาก็ขอให้เอาผ้าพาดบ่ามานิดนึงนะครับ มันมีคนโลกสวยที่จะจ้องโจมตีวัดอยู่สม่ำเสมอเลยนะครับ ไม่ว่าวัดไหนนะครับ ก็จะถูกเพ่งเล็งถูกจับตาจ้องนะครับ แหมตรงนี้ก็การเจิมฝ่ามืออย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับหลายคนบอกว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ แต่ในขณะเดียวกันการให้กำลังใจญาติโยมการส่งเสริมให้ญาติโยม มีกำลังใจในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ถ้าพระไม่ช่วยญาติโยมไม่ให้ส่งเสริมญาติโยมนะครับ ญาติโยมจะไปทางไหนกันครับ หลายคนก็แอนตี้เรื่องนี้นะครับ คนแอนตี้ส่วนใหญ่ไม่เข้าใจพื้นฐานวัฒนธรรมไทยเลยนะครับ ว่า นี่เป็นความเชื่อทำให้คนมีความสุขนะครับ คุณจะเชื่อแบบไหนคุณจะสุขแบบไหนขอให้ ไปแสวงหาสุขที่คุณชอบนะครับ แล้วอย่าเอาความสุขของคนอื่นมาเทียบกับความสุขของตัวเองนะครับมันคนละสุขกันนะครับอย่างที่ว่านะครับ ชอบที่ไหนไปที่นั่นสุขใครสุขมันนะครับ อย่าเอาสุขมาเปรียบเทียบกันนะครับ เมื่อใดเอาสุขมาเปรียบเทียบกันนะครับ เมื่อนั้นนะครับก็จะ เกิดความทุกข์ของคนที่เอาสุขของตัวเองไปเปรียบกับสุขของคนอื่นนะครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปมานะครับไม่มีใคร หน้าบึ้ง หรือ ร้องไห้มาในงานนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมา ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอันนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ซื้อดอกไม้มาถวายหลวงพี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อเพื่อให้ใช้ให้ให้ทางวัดเอาไปเปิด ให้เช่าบูชานะครับ ดอกไม้ธูปเทียนที่วัดแห่งนี้นะครับแรกๆคนก็ไม่กล้ามา ตั้งจำหน่ายนะครับเพราะว่าจำนวนคนมันน้อยนะครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าจำหน่ายได้วันหนึ่งหลักหลักร้อยหลักหลายร้อยชุดนะครับ ก็เป็นการส่งเสริมธุรกิจนะครับ นี่นะครับหลวงพี่ก็ได้เอาญาติโยมก็เอาดอกไม้มาถวายนะครับ เพื่อให้ทางวัด แล้วมีใครอะไรก็ให้ ญาติโยมได้บูชาไป มามาประกอบพิธีนะครับอันนี้นะครับ ครับ นี่นะครับ ก็ ทางช่องก็ต้องตัดภาพไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่ อาบน้ำมนต์เลยนะครับอันนี้นะครับ เป็นคนที่มารออาบน้ำมนต์ที่วัด หูช้างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาขาตั้งกล้อง เพื่อให้การถ่ายทำ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการถ่ายฉุกเฉินเนี่ยนะครับก็จะ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ คลิปนี้ขอจบด้วยซุ้มประตูวัดหูช้างนะครับ วัดหูช้างตั้งอยู่ถนนพระรามห้า ตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัด นนทบุรีนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัด ตะเคียนนะครับที่มีการ สะเดาะเคราะห์นอนลง นะครับก็ มาจากเสร็จจากวัดนี้แล้วนะครับก็ข้ามไป มีทางทางที่วัดนู้นมีตลาดน้ำนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ